ส่งงานนะครับผมนี้ NPR หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ลูกค้าเก่าแก่นะครับ เดินแป๊บติดตั้งหม้อพัก แล้วก็ใส่ปลาย ไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ นี่ครับสภาพหม้อ สิบ กว่าปีนะครับ สิบ กว่าปีนี่คือแปะแปะยี่สิบเลยนะครับ เพราะว่าปลายอันเก่าของลุงแกนะครับ เป็นปลายเบนซ์นะครับ เนี่ย ทีนี้มาเดินแป๊บท่อนหลังใหม่นะครับ พร้อมวางปลายสี่นิ้วครึ่งครับ เนี่ยฮะเดินหลบให้นะครับ มอนหยิบปลายเบนซ์มา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ว่าปลายปลายเบนซ์เป็นแบบไหนนะครับ คือที่ร้านเนี่ยแรก ๆ เลยจะเป็นปลายอีซูซุครับ นี่ฮะ ปลายอีซูซุ โลโก้อีซูซุครับ แล้วก็มาเป็น อ่าไม่เห็น มาเป็นโลโก้เบนซ์เนี่ยฮะโลโก้เบนซ์โลโก้ดาวนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นตัว A นะครับ เป็นรูปตัว A ล่าสุดนี้เป็นรูปตัว A นะครับ ปลายตัวนี้มีไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีสิบสิบสิบห้าปี ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีครับ แต่แต่ลุงแกบอกว่าประมาณสิบแปดสิบเก้าปีนะ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับหม้อสิบกว่าปียังเป็นยังไงฮะ